อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุจิตวาตถาคโต ปัทมังยังอเทเสสิธรรมจักกังอนุตตรัง สัมมาเทวะปวัตเตนโต โลเกอปติวัต ติยา
ครับเรียนทุกท่านผ้ายันที่ติดอยู่ด้านนอกด้านในมณฑลพิธีนะจะเป็นผ้ายันของพ่อเลสเตอร์ซิตี้ก็คือนารายณ์ทรงครุฑประทับยืนบนพระราหูนะแล้วก็ผ้ายันชนะตลอดกาลก็คือเป็นผ้ายันสีแดงที่มีการเลสเตอร์ซิตี้และวันนี้ครับหลังจากพิธีเททองเสร็จแล้วนะฮะครับขอความกรุณานะเดี๋ยวจะมี สัญญาณจากข้างบนว่าเป็นของใครนะอย่าเพิ่งหยิบนะครับ ครับเป็นพยัญ ที่ทางพระศรีเวรมุนีและท่านเจ้าคุณมงคลแล้วก็ท่านรองจังหวัดรองเจ้าวาดวัดโสธรก็คือท่านเจ้าคุณเขนเนี่ยท่านก็จะมอบให้กับทุกท่านที่อยู่ณมณฑลพิธีนะแต่ต้องขอความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะเรียนทุกท่านท่านที่มาแล้วเข้าไปนะ มณฑลพิธีภายในพระ ในวิหารครับก็จะประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์นะ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เอาที่เป็น ว่า ครับ เอาไปชุดหนึ่งก่อนนะเป็นแผ่นยันแผ่นจานของพระเกจิอาจารย์ดังๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อนนท์นะฮะวัดเขาพันธูปอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และอาจารย์ชำนาญนะฮะวัดบางกุทีจังหวัด ประทุมแล้วก็อาจารย์อ่างนะฮะครับแล้วหลวงพ่อสิริวัดตาลปากเกร็ดแล้วก็มหาสุรศักดิ์แล้วก็หลวงพ่อชุบวัดบางกระจานะแล้วหลวงพ่อหนูวัดไผ่สามเกาะแล้วก็หลวงพ่อคงวัดเขากิ้งนะฮะแล้วก็ ท่านสมเด็จนะฮะพุทธจารย์นะครับแล้วก็พระพรหมมังคลาจารย์
ชยมังคลานิกัตวานนาทมุตรัง อินจายโตตวัจนัง นายมาเจสันเตนะโสมวิจินัง ปยาโตเอ สัพพปานินาปุเรตวา มีสัพพะปะโตสัพโพธิมุตตมังเอเต ทินังปทังทินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทักขินาปทักขินานิกัตวานรมันตเตปทักขิเน สัพพมังคลังสัพพังสุขาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเว
ครับก็ต่อไปนะครับก็เจ้าวาดวัดโสธรปลัดวิ่งสวนน้ำปลัดขิกนะครับไม่ใช่ปลัดอำเภอนะครับอีกองค์ก็คือหลวงพ่อฟูครับปัจจุบันก็สวยๆก็ว่าเล่นๆครับเชิญนะครับด้านในนะออกมาด้านนอกมารอเลยนะครับด้านในนะครับ อาจารย์รังสีนะฮะกำลังสวด อักขระครับที่ต่างๆที่จะมาประกอบพิธีเททองหล่อพระชัยวัฒน์ ครับพระพุทธโสธรพิมพ์ล้มลุกรุ่นชนะตลอดกาลนะฮะวัดอะไรโชตินะฮะครับตรงนี้ก็คือหลวงพ่อขาววัดตาปุญโญวัดสาวสะโพกนะฮะครับก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเหลือเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำบางปะกงที่เสกประหลัดวิ่งสวนน้ำครับอีกองค์ก็คือหลวงพ่อฟูกลังสวรรค์ นะครับท่านเจ้าวัดโสธรล้มลุกรุ่นชนะตลอดกาลนะฮะแล้วก็จะเทชนวนครับที่จะนำไปสร้างเหรียญย้อนยุคหลวงพ่อโสธรทั้งหลังยันเอานะครับใส่ครับก็ทุกท่านอธิษฐานนิมนต์ครับชยันโตครับ
ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุโม โตจะสุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขิณาปทักขิณานิกันตวานาลพันตาเท ปทักขิเน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง
หลังนะฮะ ชื่อ บัญชีก็ได้นำ กระเป๋าที่
สังฆรัตนังตินังรัตนา
ถวายของพระชัยวัฒน์ พระพุทธเรา นะครับพุทธ
นังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมะขันธานุภาเวนะปิตสังขยานุภาเวนะชินะสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปันทวาสัพเพ
พิมพ์ล้มลุกชนะตลอดกาลนะครับ เรียบร้อย
เตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวันทโกธนวันทโกสิริวัฒโกยสวัฒโกภลวัฒโกวันนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกขโลก
ใครอยากได้พยานบ้างเดี๋ยวจะแจก ยกมือขึ้นไปเอาที่อังกฤษที่ติดอยู่ที่สนามเลสเตอร์ซิตี้เหลืออยู่ประมาณ 5,000 ผืน รับน้ำพุทธมนต์นะส่วนด้านนอกนะพามลาเครื่องบวงสรวงได้เลยนะครับอาเสนายกได้พยานธงชัยแล้วว่าหรคุณ ชนะตลอดกาลสีแดงเลยท่านนายก เบอร์อะไรท่านนายกมีเบอร์นะซื้อหวยได้เลย หมายเลขอะไรข้างล่างนะตรงเลสเตอร์ซิตี้364หวยออกแน่นอนงวดนี้36เอาใครได้กล้วยมาแบ่งผมหน่อยสักสองสามลูกกล้วยหอมอ่ะ อ้าวนี่นกครับนกเนี่ยนกพิราบนี่เห็นชัดๆเลยนี่ลูกเองเนี่ยทีเด็ด อ้าวทีเด็ดทีเด็ด
นกอ่ะเอ้ยมันต้องบินได้
เย็น ไม่เป็นไรเลยพี่ไม่หักหรอกเดี๋ยวอยู่ แล้วน้ำ ติดปูนนิดเออ
พลิกหลังนะครับ ดูด้านหลัง